Truth.
ภารกิจนี้คือต้องมาทำลายฐานตัดสัญญาณวิทยุของพวกเผด็จการนะครับ
Only one voice that will give you the honesty you crave. Mine. Yara has one truth, one future, and one president to lead us to paradise.
Eyes up, Danny.
ตรงไหนวะ แม่งแดงๆ
Kekomi.
Perro.
โอ้ สงสารน้องหมา เหี้ย มาจากไหนวะเนี่ย ใครวะ
Officer.
A special message from Presidente Castillo to Yara.
There are those who seek to bring chaos to Yara.
หัวพวกมาดิ
Fake Yarans will be purged from our paradise.
Hi there. Et voila.
ก็โหดร้ายไปหน่อย <laughs> จริงๆผมตั้งใจใช้ธนูนะ แต่ว่า ก็มันไม่มีมุม
Some wisdom from our valiant president.
เนี่ยที่เห็นในมินิแมปเป็นหมอกแดงๆนี่คือ ศัตรูล้วนๆนะครับผม
The winds of chaos and
แต่ถ้าเรายังหาตัวมันไม่เจอเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นหมอก
guerrillas try to steer us onto the rocks. A powerful storm needs a strong leader to hold
อยู่ไหนวะ
I will be your leader
นั่นเสียงรถ
Until the storm has passed. Until the Libertad terroristas have been smashed. Until Clara Garcia
ผมว่านั่นหัวมันแน่อ้าว
and we have sailed together into paradise.
มานี่ลูก ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
A special message from Presidente Castillo to Yara.
หวังว่าขึ้นไปแล้วคงไม่เจอใครนะ โอเค
I see you, engineer.
นี่ไง Radio Verde เอาละเราจะตามหาจุดสีแดงจุดต่อไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ง่ายๆนะ ขว้างลูกบอลไป พุ่ง มันก็จะ แล้วเราก็ ปัง ฝนตกด้วย น่าจะไม่ได้ยิน ตอนนี้ตายใน กอหญ้าไม่เป็นไร ปล่อยไป ไม่มีใครเห็นหรอก
She pretends to be one of you. But the truth? Clara Garcia lives a lie. Not only
ผมพยายามหา sniper อยู่เพราะว่า กลัวว่ามันจะมี sniper ซ่อนอยู่นะ นั่นคือความฉิบหายเลยนะฮะ
She is an elite, a so-called university-educated journalist from a wealthy family. Clara Garcia has never suffered. A true Yaran has dirt and blood beneath their fingernails. A true Yaran knows what it means to go without.
อะไรดีวะ
Clara Garcia claims she is a daughter of Yara, but she's not one of us. She is the enemy of all of us.
ขอโทษทีพี่จำเป็น ขี้งกนะฮะ เก็บของไปเรื่อยเลย
Paradise is ours for the taking.
เหมือนมีบางคนเดินมา เธออยู่ไหน ลองมานี่ดีกว่า อ้าวหัวแตกหนึ่งคน โอเค รอบนี้เหมือนทางโล่ง
From Presidente Castillo to Yara.
เหนื่อยโว้ย
I should fuck up the jammer on the dish first.
อันนี้เป็นคือหีบรูปจระเข้เนี่ยในเกม Far Cry 6 มันจะเป็นพวกปืนพิเศษนะครับ ที่เราไม่ต้องซื้อก็คือถ้าเราเปิดหีบแล้วเราก็จะได้ปืนไว้ในคลังเก็บของเลย เรียกมาใช้ได้ตลอดเลย ธนูดอกต่อไป
Special Forces.
อ๋อ
Gone.
แม่งลุ้นดีเว้ย โอ้โห หัวแตกอีกหนึ่ง โอเค ตัวนี้แหละ ต่อไปก็ อยู่ตรงไหนวะ อยู่หลังถังน้ำมันวะ ฉันควรทำอย่างไร ท่านแน่ นายไม่รู้หรอก เราอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย มึงแม่งตาบอดหูหนวก คนสุดท้ายแล้ว ไกลว่ะ
A special message from Presidente Castillo to Yara.
โอ้เสี่ยงนะครับ เป้าหมายที่เดินอยู่ เพราะว่า ลูกธนูเราไม่ได้เร็วขนาดที่ว่ายิงแล้วก็โดนเลย เอ้ยแม่ง มันนั่งเว้ย อ่ะ เอางี้แล้วกัน
How many of our countrymen will be forced to vote with the gun of a guerrilla pointed at their head? How can you be expected to vote with the lies of Libertad confusing your minds? As president, I have sworn an oath to protect Yara.
โอเค
And so I must protect its democratic institutions as well.
ไงต่อ อ๋อ เฮียฮอมา มันเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะครับ ถ้าเราโดนพบโดย เฮลิคอปเตอร์เนี่ย ใน minimap มีหมอกสีแดงอยู่ ผมว่าน่าจะเหลือสักคน แต่ผมไม่เห็นใน map นะ ผมไม่เห็นในจอ
Este es un anuncio especial del presidente Antón Castillo.
โอ้โออะไรวะ ตรงนี้เอง
Enough of that bullshit.
พอกันทีกับเรื่องพวกนี้
There's the tower.
โอ้ต้องไปตรงนี้ อือหือ ไออย่างเงี้ย รถอย่างเงี้ย ถ้าเรา ขโมยรถพวกนี้แล้วก็ขับไปจอด ไว
Gotta get up the tower.
้ที่ฐานเราตรงจุดที่ว่า เอาไว้เรียกยานพาหนะ ยานพาหนะที่เราพาไปจอดก็จะกลายเป็นของเรา เราก็จะเรียกมาใช้ได้ ตลอดเกมเลย ตอนนี้ผมได้รถถังไปคันหนึ่งแล้ว แต่แบบ ผมแม่งไม่ชอบใช้ไง ผมชอบเงียบๆอะ ละเมียดละไม
The amplifier.
ตัวเอกมึงพูดมากเลยจริงๆแล้วตัวเอกไม่ใช่ตัวเอกนะครับ ผมนี่แหละคือตัวละครเอก
I'm gonna fucking die!
Wait, is this thing on?
ยืนดูหายนะ
Is this on? Oh, it's green! Hola, Yara!